ดังมาก มันเด่นตรงเนี้ย
จิ๋มหอมสุด
ที่จริงมันคือชื่อเล่นนะคะ
ชื่อเล่นครับ
ชื่อเล่น
ชื่อเล่น
ชื่อเล่นครับ
ฮะ
พอดีเขาไม่ได้วงเล็บให้หนู
<chuckles>
มันทำไมเด่นตรงนี้ ฮะ
แรงดังมาก
มันเด่นนะมันเด่นตรงเนี้ย
ชี้ตรงนี้ ชี้ตรงไหนชี้ตรงนี้
มั่ว เราไม่คิดว่าตัวเองจะดังนะเนี่ย แล้วชื่อเล่นคือจิ๋ม พอดี <laughs> ป้ายที่ทำมาเนี่ยค่ะเพราะว่าให้เขาทำป้ายมา เราก็ไม่รู้ว่า เขาจะเขียนอย่างนี้
อือฮึ
พอป้ายกลับมาก็คือ เป็นอย่างนี้เราก็เลย ก็โอเค ทำมาแล้วอะเนาะ
ครับ
มันก็ต้องแบบนี้
แล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ก็ตอนแรกก็เครียดเลยค่ะเครียดว่าเอ๊ะเราทำป้ายแบบนี้มันผิดไหมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แต่ว่า สุดท้ายก็คือ เหมือนเขาโปรโมทเราไปในตัวอะไรประมาณนี้
อืม อืม
เนาะ
ครับ
เราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะ อะไรประมาณเนี้ย
หลังจากขึ้นป้ายแบบนี้แล้วมีคนทักคน
เยอะเลยค่ะ
<chuckles> อ๋อเยอะ
เยอะ
<chuckles>
<laughs> เยอะมาก
ครับ
พวกเพื่อนพวกอะไรเขาส่งมาให้ดูอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอก
ครับอืม
หุย อะไรจะขนาดนี้เรา เอ้า ดังมากเลยนะพี่มันดังไปทั่วเลยนะอะไรเงี้ยบอก
อืม
เหรอเราไม่ได้เล่นเฟซเราอย่างเงี้ยเราไม่ได้เล่นเฟซเล่นอะไรแต่รู้ว่าไลน์บางคนก็ ส่งมาให้ดูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
ส่งมาให้ดูบอกตอนแรกก็เครียดแล้วโอ๊ยทำไมอะไรขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
บอกเอ้าไปไปมา เราบอก ถ้าโทรหาคนโน้นโทรนี้บอกว่าแม่มันโทรไปหาลูกลูกบอกว่าแม่เขาก็ลงให้แบบ ให้เราดังอะไรไปอย่างเงี้ยก็ถือว่า ป้ายตรงเนี้ย เราคือตั้งใจทำมาแล้วแต่เราไม่คิดว่า
ครับ
ลง
เขาจะไม่มีวงเล็บให้เรา
อืม
เราก็คิดว่าแค่นี้ ไม่คิดว่าเราจะ <laughs> เป็นปัญหาตรงนี้ <laughs> ก็ไม่เปลี่ยนนะคะเพราะว่ายังไงก็เหมือนเดิม เพราะว่า ก็เหมือนว่าโปรโมตตัวเองไปในตัวนะคะ
มีจิตสาธารณะมาตลอด แล้วก็เรื่องว่าไม่ว่าใครมีปัญหาเรื่องอะไรในหมู่บ้านเนี่ยเขาก็จะช่วย
อ๋อ
เราก็มองว่า
อืม
ญาติพี่น้องเขาเข้มแข็ง
วันนี้เนี่ย เราก็เลยบอกว่าทำไมไม่ลองล่ะ พี่จิ๋มลองมาเปลี่ยนบทบาทอีกอันหนึ่งมาอยู่ทีมเดียวงานทีมงานเดียวกันดูไหม
อืม
อ๋อ
จะได้ลองทำงานดูว่าเพื่อเราจะช่วยพัฒนาบ้านลงบ่มได้ดีขึ้นกว่าเดิม
อืมอืมอืม
นะครับ นี่ก็เลยเป็นที่มาของ
ค่ะ
จิ๋มหอมสุด นะครับ
ที่จริงมันคือชื่อเล่นนะคะ
ชื่อเล่นครับ
ชื่อเล่น
ชื่อเล่น
ชื่อ
ใช่
นะฮะ
เล่นครับ
ครับ
พอดีเขาไม่ได้วงเล็บให้หนู
<laughs>